ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชัยสวัสดิ์นกร Channel ครับ แต่ว่าตอนเช้าๆนี่ครับพี่น้องครับตอนนี้ผมกับสีได้พาพี่น้องครับ ออกมาเลาะธงครับ ออกมาเลาะธงท่านี่กก บกไงพี่น้องกกบกไง แถวอยู่บ้านน้องหลักครับ บ่น่าเชื่อเลยพี่น้องว่ากกบกไงที่ยังอยู่ติดกับหมู่บ้าน นี่ครับ ยังมีอยู่ ถ้าบ้านผมบ่มีได้ นี่ยังมีกกบกไง มีปลา มีหยังนะครับ อันนี้เป็นของงัวพี่โป่ง บ่ท่านได้เอางัวมาใส่หรอกแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดไว้คืออยู่เด้ ไปเรื่อยๆพี่น้อง บรรยากาศก็เป็นแบบทุ่งนาเป็นทางไป หน้าที่แบบ หา หาแบบเบิ่ง ถ่ายทุกท่านได้เบิ่งครับพี่น้อง อยู่บ้านหนองหลัก ตำบลหัวงัวอำเภอสนมคือเก่าพี่น้องจังหวัดสุรินทร์ เนี่ยครับ มีรถมา มีรถมอเตอร์ไซค์มา เนี่ยสตาร์ทรถ ไปเซย เนี่ยแล้วนี่กกบกพี่น้อง เนี่ยเป็นบรรยากาศทุ่งนายามเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อ เก็บภาพให้ท่านในเบิ่ง ของงัว นะครับทั้งพุ่นทั้งพุ่นจะเป็นบ้านน้องคกครับเป็นบ้านน้องคก ทั้งนี้บ้านสองห้องทั้งนี้สองห้อง อีกท่านอำพูนกับบ้านกะพะครับบ้านกะพะแล้วก็ บ้านน้องครกแล้วก็บ้านน้องคู่ครับแล้วทั้งพุ่นจะเป็น อำเภอโนนนารายณ์ครับอำเภอโนนนารายณ์ ทั้งพี่จะเป็นอำเภอ สำโรงทาบแล้วก็อำเภอศรีขอรภูมิ แล้วก็ทั้งทั้งหลังเป็นอำเภอ มีสนมกับติดกับจอมพระครับ เนี่ยครับบรรยากาศแบบตอนเช้าๆพี่น้อง โอ้ยกกไม้ครับพี่น้องกกไม้ท่านนี้มียังมีกก พวก กก บกกกจิกนะครับ ต้น อย่างนี้ผมก็จำซื้อมาได้นี่นี่ต้องมาหาเก็บ หน่วยมันไปเพาะแหละ ว่าเห็น เนี่ยพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้อง โอ้อากาศดีครับพี่น้องครับ เอาเย็นๆนี่ยังไงวันนึงนะครับผมก็ได้เข้าไป ทำวัดเช้ากับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ อยู่ อ่าสำนักสงฆ์ สำนักสงฆ์ ศาลปู่ตาผาแดงหยังจักอย่างนี่แหละครับของบ้านหนองหลักเฮานะครับ เออ เนี่ยบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้อง เป็นได เอาบรรยากาศให้ทุกท่านได้เบิ่ง นี่ครับผม เนี่ย เออเกี่ยวข้าวแล้ว ตอนนี้เป็นโซนบ้านหนองหลักครับสิเป็นคือคือแบบบรรยากาศคันมีโดรน บินให้เบิ่งนี่คือสิงามครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเอามีโอกาสเก็บเงินเก็บคำก่อนสิซื้อโดรนมาบิน เก็บ ภาพให้ทุกท่านทุกท่านได้เบิ่ง นะครับได้เห็นภาพมุมสูง ทางผลมันทางทางเว้นออกนะครับตอนนี้ตะเวนยังไม่ทันขึ้นนี่พี่น้องตะเวนทันขึ้นผมตื่นมาตั้งแต่ตีสี่ตีสี่ครึ่งนะครับตีสี่ครึ่งแล้วก็มา ออกมาแลนรอบ ยังไม่ทันได้แลนหรอกครับมา ย่างมาทาง ทางสำนักสงฆ์ครับรอบหนองหนองหลัก แล้วก็ได้ยินเสียงพระเพิ่นทำวัดเช้านะครับผมก็ไป ทำวัดเช้านำเพิ่นนะครับไปทำวัดเช้านำเพิ่น สวดมนต์สวดหยังครับ นี่บรรยากาศพูนรถเกี่ยว ครับรถเกี่ยว โอ้ยบรรยากาศดีครับเด้อพี่น้องเด้ออากาศออกสิเย็นๆนิดหน่อย แล้วเบิ่งว่าเจ้าของนาเพิ่นมาบ่เมื่อวานมาถ่ายเหรอเด้ อันนี้มาแต่เช้าเลยผม บรรยากาศดีขนาดนี้พี่น้อง เมื่อวานเพิ่น ยังมีสภาพ เป็นคือคล้ายๆว่า มันยังเป็นความสมบูรณ์ของป่าไม้นะ อันนี้ต้นไม้ต้นหยังนะ นะครับ พาทุกท่านมาเบิ่งบัดนี้ พามาเบิ่ง เจ้าของนาพระท่านมาซ้ำ นี่รถเกี่ยวเด้เนาะรถเกี่ยว รถเกี่ยวเขาจักเกี่ยวหยังเท่าใด นี่บรรยากาศตอนเช้าๆเดี๋ยวผมสิพาย่างแล้วก็อ้อมไปอีกเส้นหนึ่งเลยเด้ ไปออกห้วยออกห้วยเสร็จกลับไปพูนทางพุ่น เดี๋ยวสิพาทุกท่านไปเบิ่ง มีหยังดีๆอันนี้ที่เขามาเบิ่งเมื่อวาน แต่สิให้เบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆ นะวุ่นพุ่นมันมีมันบ้านน้องขกอยู่ทางพุ่นนะครับเด้อ ทางบ้านน้องขกอยู่ทางเม่นออกพุ่น ทางพี่บ้านกะเหลืองอ่า มีบ้านกะเหลืองมีบ้านท้องห้องบ้านน้องขกเป็นอย่างใกล้ๆกันนะครับแล้วก็มีบ้านหัวงัวทางพุ่น อันยังพอท่านนี่ไปเบิ่งอัน อันที่ว่าโคกหนองนาโมเดลของเพิ่นนะครับที่เพิ่นเฮ็ดไว้ ของท่านอดีต สารวัตรกำนันที่ผมเคยไป ไปเบิ่งไปถ่ายช่วงก่อนนี้ นี่ครับมาแล้วเด้พี่น้อง ครับทุ่งกว้างนะครับอันมีงัวมีหยังหลาย อันนี้มาทางผีก็เลย ติดทางผี ว่าจะไปเบิ่งไป ลืมมองเฮ็ดผักเฮ็ดสวนทางเจ้าของเลยนะครับพี่น้อง <laughs> เนี่ยมาแล้วนะ อันนี้เป็นจุดเบิ่งของ ทราบข่าวว่ามีนายอำเภอแล้วก็มีข้าราชการนี่มาเบิ่ง มาเบิ่งอยู่ตลอดเด้พี่น้อง เนี่ยเพิ่นเลี้ยงงัว งัวเพิ่นนี่กลางพะแยงให้เด้ <laughs> เจ้าของมันมาแล้วเจ้าของมาแต่เช้าเด้ สวัสดีครับ
อ้าวหวัดดีหวัดดี
ถ่ายมาเรื่อยๆเอาบ่ได้นอนอยู่พี่บ่
นอนเข้าไปบ้าน
เอาเข้าไปบ้านแต่ตอนเช้าๆโอ้พาเบิ่ง มาฮอดละเขาเลยเนาะ ก็จะได้ตอดเอาก่อนมานี่
ฮะ เออถอดแล้วถอดเลยถอดเลย
นี่เจ้าของมันครับน้าบ่าวผมเองละ ญาติพี่น้องกันทั้งนั้นละ มิตรญาติมิตรพี่น้องแต่เพิ่นเฮ็ดมีแต่ใส่ลูกชายตีนน่ะ หรือผู้ใดหรือคนมาดักใส่เบ็ด
โอ้คนมาใส่มาพอ
เออใส่หยังใส่หนูบ่ดักดักหนู ได้บ่หาม ได้บ่ เอามาให้เบิ่งหน่อยเด้อเดี๋ยวถ่ายลง YouTube เอามาให้เบิ่งหน่อยเด้อ อยู่ท่านั้นแหละเดี๋ยวอ้ายไป เอ้ยมันโชว์ให้เบิ่งอยู่เด้ มันใส่ดูได้หนูท้องขาว เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเบิ่งมันก่อนเดี๋ยวสิมาโอ้มันดีตอนนั้นเฮ็ดเฮ็ดอันเฮ็ด งัวเลี้ยงงัวในคอกแก่งกลางพะแยงยังดีเนาะ เจ้าไปเฮ็ดหยังนั่น
ว่าสิไปเอา อันนี้อยู่เฮือน
เอาไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจังมาเพราะยังท่านเศร้าๆอยู่ เดี๋ยวผมไปเบิ่งรอบๆโอ้เพิ่นเฮ็ดดีคักปลูกหญ้าปลูกหยังพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของเพิ่นที่มาแนะนำตัวใจเย็นเนาะอันนี้ผมก็โอ้ยเพิ่นปลูกผักปลูกหยังคือเก่า คือกันที่พี่น้องโอ้ต้นปลูกกระเทียมตัวนี้ นี่แหละครับความ ข้อดีของมันน้องหลาคันเพิ่นปลูกเพิ่นครับเพิ่นใส่แบบผสมผสานเป็นแบบใส่ เฮ็ด โอ้ เว้าแล้วกะ อู้ สุดยอดอีหลีว่ะ นี่พี่น้อง ปลูกผักปลูกหยัง ไสน้องไปทางไหนแล้ว ยังอยู่ติ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มีน้ำบ่นั่นนี่ โอ้เพิ่นดำ โอ้เป็นหน้าดำพี่น้อง โอ้คือสิได้เข่าหลายตัวนี่ เป็นดำ เป็นหน้าดำพี่น้อง มาเห็นน้องมันใส่หนูนะครับพี่น้องอุ้ยมันได้หนูตัวนี่ เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งก่อน เท่าใดวะ น่าคุ้นๆวะ โอ้ได้ตัวหนึงน่ะ โซ่โซ่เนี่ยโซ่เนี่ยโซ่เนี่ยโอ้ น้องที่อยู่ในหมู่บ้านนะอยู่บ้านไหนน้องรักเขานี่นะ
เอาร้านยี่หมอยเลยครับ
อ๋อ
ไปกันครับ
เอกนี่นะ
ครับ
โอ้ยเดี๋ยวโทษเดี๋ยวถ่ายให้พอมึงเบิ่งนี่ เฮ้ยได้จักตัวได้ตัวหนึงนี่นะ
ตัวหนึ่งครับตัวนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวนาบาวสิ ต้องเอิ้นได้วะมันนี่เอิ้นลุงบ่ สิได้ก็สร้างต่อ เอิ้นบ่าวก็ได้ดอก ไปต่อบันได
นี่ครับ
มีอันนี้เมื่อแล้วบ่
เพื่อนนะครับ
เอกเอกเอก โอ้ โอเคโอเคมีโอกาสเดี๋ยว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 มืออื่นเดี๋ยวมาใส่ละกะเฮา เดี๋ยวนาบ่าวสิถ่ายเดี๋ยว เออเดี๋ยวมืออื่นเด้อตอนแรงๆเด้อ พาไปทางไหนบอกเด้อเดี๋ยวไปหาอยู่บ้าน มาต่อจังโมง
ก็ เท่าไหร่
ใส่ตอนหาโมงแรง
ครับประมาณนั้นครับ
หาโมงมันสิบ่ค่ำเกินไปบ่ เออประมาณสี่โมงเสร็จๆเด้อเดี๋ยวบ่าวไปหาอยู่บ้าน หาได้ได้เป็นหลานเจ้าของคือเก่าพี่น้อง บักเอกบักเอก <laughs> เอกอย่าลืมเข้าไปเบิ่ง YouTube เด้อเอกเด้อ เข้าไปกดติดตามให้แน่ เนี่ยพี่น้อง บรรยากาศดีดีพี่น้องยามเช้าๆครับ บุญนะปลูกกล้วยปลูกหยัง อยู่บ้านหนองหลักเด้อพี่น้องบ้านหนองหลักตำบลหัวงัว อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ นี่ปลูกกล้วยลูกกล้วยเพิ่นขึ้นโอ้โหลูกกล้วยเพิ่น ขึ้นที่ นี่ จากพันโอ้ยกล้วยตัวนี้เล็บมือนาง นี่เด้นี่เด้หน่วยหน่วย ข่อยว่าแล้ว ข่อยต้องได้แนวอีกแล้ว <laughs> มาขอแนวเพิ่นอีกแล้ว มันมี พันธุ์กล้วยดีๆหลายเลยอยู่บ้านนี่เบิ่งแล้วได้เป็นสิบพันแล้วสิบสายพันธุ์เนี่ยอยู่นี่เพิ่นก็ปลูกกระเทียมมึงเด้อ มันให้เบิ่งเนี่ยมันปลูกกระเทียม เนี่ย เบิ่งเพิ่นปลูก วิธีการการปลูกกระเทียมปลูกหอมพี่น้องมันต้องมันต้องยกพื้นให้สูง ผมสังเกตเบิ่งคือพี่น้องฝั่งลาวนี่ฝั่งประเทศลาว เพิ่นสิเฮ็ดเป็นเป็น อันนั้นขึ้น แล้วก็ปลูกกับ เพิ่นเฮ็ดเป็นอิหยังก็เอิ้นว่าเป็นชั้นขึ้น เออ ป้ายอะบอย ตอนนี้ตะเวนขึ้นแล้วพี่น้องตะเวนขึ้นแล้ว เจ้าของเพิ่นมาอยู่ นี่มีสระครับพี่น้อง มีสระน้ำ โอ้บรรยากาศดีคัก โอ้ยมักมักเลยพี่น้อง ไปมักมักในบรรยากาศแบบนี้ อืม เพิ่นตีเขาเด้พี่น้องเพิ่นเพิ่นมีเพิ่นมีแบบว่าเพิ่นมีหน้าวานเพิ่นมีหน้าหน้าดำ นะครับมีหน้าหน้าวานหน้าดำ นั่นเพิ่นดำอันนี้ก็หน้าดำเด้อันนี้ก็หน้าดำ โอ้เพิ่นเฮ็ดดีคักพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงเพิ่นเฮ็ดซุ้มเพิ่นเฮ็ดซุ้มโค้งเพิ่น เนี่ย แต่กี้มีนายอำเภอมีหยังมา มามาเบิ่งงานเราหลายเด้ นี่ เพิ่นเฮ็ดเนี่ย พี่น้อง นี่ โอ้ย บรรยากาศความสุขที่บ้านเราพี่น้องเอ้ยหาอยู่ไสบ่ได้ละเด้อจะบอก นะ ตะเว้นขึ้นแล้ว ตะเว้นขึ้นแล้วครับผม ตะเว้นขึ้นยามเช้าๆ ฟังเครื่องนี่หยัง ยอดยอดสุดยอดอีหลี อันนี้เป็นเครื่องอีหยังของเพิ่นแล้วนี่จักว่าปั่นหยังนี่ปั่นน้ำบ่ ใส่ เพาที่ พี ที โอ ของรถไถคูโบต้า สวยงามสวยงามนี่เพิ่นใส่ นี่นี่นี่ลืมลืมให้เบิ่งพี่น้อง เพิ่นใส่แผงโซลาร์เซลล์พี่น้องสามแผง สูบปั๊มจากนี่นะเป็นซัมเมอร์นะครับ เป็นโครงการเพิ่นนี่ก็ได้อันนั้นนำเด้ อยู่นำนี่เด้พี่น้อง นี่เด้ โครงการ สวนเศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองหลักเด้ ของ หมู่บ้านนวัดวิถีเด้พี่น้อง มันก็อยู่นำเขา นี่ล่ะ เนี่ย อ๋อ นี่ เพิ่นเอาแกบ มานำ นี่งัวงัวเพิ่น งัวใหญ่เลยพี่น้อง บรามัน อเมริกันบรามันแดง เอาล่ะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ยามเช้าเดี๋ยวผมสิไปถ่ายหยังอีกเดี๋ยวถ้าพี่น้องถ้าติดตามถ้าเบิ่งกันแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ